โอ้ยมันเอ้ยมันทำท่ายังไงวะเฮียมันจะไปอย่างเดียวเลยอะ
เอ้า มันทำเอง
ม้วนม้วนตัวนะ
เออ ไม่ได้บิดหรอก
โอ้ เว้ยมันรู้ท่าทางกูแล้วว่ะ แล้ว โอ้โรนัลโดกูจะโขกก็ไม่ได้โขกเนาะ
เอ้ามันจะส่งกลับหาเฮียนี่ทำไม ไม่ได้บิดอะไปเลย
โอ้เว้ยมันรู้ท่าทางกูอะ
เอ้า
เอ้าไม่ทะลุอีก เอ้า เฮ้ย
โอ้
ผ่าน
อืม
แค่เห็นกรอบประตูก็ดีแล้ว เอ้าอะไรอ่ะ
เออ
เว้ย ว่าจริงละ
เกือบโดนตัวการ์ดขาวเอง
มันเจ๋งเว้ยเนี่ยวันจันทร์เนี่ยมันจะมาเนี่ยการ์ดไฮไลท์เนี่ยสองบูธด้วย
ไม่มีทองเว้ย
กูมีอยู่80อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะ
เฮ้ย
เออ